เร็วกว่า ก็วันนี้วันที่2แล้วนะคะกับการท่องเที่ยวกับอาเจลนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็มาล่องเรือดูบรรยากาศได้เลยนะคะ เป็นเกาะอะไรนะคะอัลกาทรัส เกาะอะไรนะคะที่นักท่อง เดี๋ยวเราจะเห็นเกาะที่ถ่ายหนัง เรียกเกาะอะไรนะคะคุณโจ
อาคาทัส อยู่ไหน อาคาทัสอยู่นู้น
อันนี้นะคะเป็นเมืองซานฟรานนะคะ ที่จะเห็นว่าเป็นเมืองในม่านหมอกนะคะ จะมีหมอกลงตลอดทั้งวันเลย อากาศตอนนี้ก็ประมาณสัก10 กว่าองศากำลังเย็นเลย
ตอนนี้ก็ ประมาณ 10 โมงเช้านะครับ อะไรอ่ะ ผมไม่หนาวเล่นอะไรวะ
เล่นเรือเล่นเรือ เขาเล่นเรือ
พายเรือแจวอ่ะ นี่
ก็เพื่อนเพื่อนอาเจลประมาณสัก50กว่าคนนะคะ
10 โมงเช้า
ที่มาทริปนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปสมทบกันที่อาเจลเวิลด์ที่เซาท์เลซี่นะคะ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศได้เลย
ลมมันแรงมากเลยมันจะพัดอันนี้บินแล้ว นี่ไงเอา